ชีวิตผ่านพ้นมา เป็นเวลาเนิ่นนานปี คืนคงตรงหรือดี ชีวิตไม่มีความแน่นอน ติดคุกถูกคุมขัง หมดทางกลับย้อน บุญวายให้อาวรณ์จากนครแผ่นดินไทย ห่วงแต่แม่เมียรัก เราจากนางมาไกล ร้อนลมกลุ่มในใจ เป็นอย่างไร แม่ราตรี มองดูหมู่แสงดาว เหมือนไฟเผาอกพี่ จากกันมานานปี โอกาสไม่มีจะได้พบกัน ราตรีดวงใจของข้า
เดี๋ยว อะไร ติดคุกอยู่
ป้าผมออกไปรับรางวัลไม่ได้
เดี๋ยวต้องผ่านผู้คุมก่อน
ฝากมาฝากมา
ต้องผ่านผู้คุม
ผู้คุม
ต้องผ่านผู้คุม
ท่านผู้คุม
ว่ายังไง
ช่วยไขหน่อย จะไปเอาเงิน
หักเปอร์เซ็นต์
ได้เดี๋ยวให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นะ
ไขกุญแจก่อน
ไขเลยไขเลย ไขไว
อ่ะออกไป ให้เวลาหนึ่งนาทีเร็วๆร้อยละยี่นะเว้ย
โอ้โห
แบงค์อะไรวะ ออกแบงค์ม่วงด้วย
ขอบคุณครับ ไม่ต้องหอมละอ่ะ
หอมหมดเหลือแต่ขิงใช่ไหมแม่
อะไรก็หมันไส้พอหมันไส้ทีไรก็จะหอมทุกที
อ่า
อ้าว
อ้าว
พอบอกจะหอมมือไม้สั่นใช่
อ่ะแม็กมาเร็ว
ไม่ต้องติดก็ได้ป้า กลับเข้าไปข้างในผมก็แกะออกอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องๆเก็บให้ ป้าไปนั่งพักก่อน เดี๋ยวนั่งพักก่อนเป็นห่วงป้านะ
ไปเข้าคุก
โอ้ย
อะไรอะไร
แหมมึงนี่
พอแล้วท้องแข็งหมดแล้วปิดคุกให้ดี
ติดคุกเรียบร้อยแล้วเนาะ
นักโทษคนนี้ละสายตาไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะเป็นนักโทษหลวง
ดูแลให้ดี
อีกไม่กี่ปีก็คงจะตายอยู่ในคุกนั่นแหละ
ใช่พอติดคุกหลายปีเนี่ย
ใช่ ตลอดชีวิต
อยู่ยาวๆเลย
ให้กูแต่งตัวอะไรหายเอ้ยจะมาช่วยเขาจะมาโดนจับกันมั้งเนี่ย
เอาละ
เพื่อนกินมันหาง่าย เพื่อนตายมันหายาก
อย่าพูดอย่างนั้น
เราแพ้กองทัพ
อืม
แทนที่จะช่วยเหลือเรา แม่งหนีกันไปหมดเลย
กูถอยมาตั้งหลัก
ตั้งราคาอะไร ของมันมาคนเดียวเรามาสี่คนเราวิ่งหาทุกตู้เลย
เอาไงดีมึงแต่งเหมือนไฟเขียวไฟแดงอะพวกเราเอาไงดี
เอายังไงเล่าไอ้ทะเนศโดนผู้คุมอืมดูแลอยู่เห็นไหมเนี่ย
ไม่พอ
เราต้องจัดการมันเอางี้กัน เดี๋ยวกูจะกลายชุดม่วงมึงจะกลายชุดสีชมพู
ดีมาก โอ้โหมึงดูตัวมันสิ
อะ
คนละคอนโดนะชิบหายตัวยังตึก เอางี้
เอาไง
ไปขอเยี่ยมก่อน
เออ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 
เขาจำได้มึง
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยว
ผู้คุมใช่ไหมครับเนี่ย
น้องที่นี่คุก ไม่มีคอนเสิร์ต
อ่า
คุก มาผิดงานแล้ว
เฮ้ย เขาบอกที่นี่คุกไม่ใช่คอนเสิร์ต
ก็บอกว่ามาเยี่ยมมึง
เออจะมาเยี่ยมผู้ต้องหาครับ
มาเลยนะ
มาเยี่ยมผู้ต้องหาจำผมได้ปะเนี่ย
กูจำมึงได้
เอ้ยจำได้
กูจำมึงได้
จำได้เหรอ
ใคร
ใครวะ
อ้าว
ที่ไปข่าว
กูก็อยู่ว่ามึงรู้จัก
ตัวนี้เนี่ย
ตกตกใจหมดเลยจำผมได้ไหม
ไม่ได้มึงใครเนี่ยกูไม่เคยเห็นมึง
ผมไม่เคยมาแถวนี้เลย เออคือว่าผมมีธุระอยาก
มึงจะมาทำอะไรเนี่ย
จะขอร้องผู้คุมสองคน
มาอะไร ว่า
อยากจะเข้าคุกครับ ผมสองคนอยากจะเข้าคุกครับ
มึงจะบ้าหรือเปล่า
ผม
นี่มันคนดีหรือคนบ้าเนี่ย
ผมดีนะครับ
แต่ดูจากการแต่งตัวกูว่าน่าจะคนบ้ามากกว่า มีคนปกติที่ไหน อยู่ดีๆจะขอมาเข้าคุกมึงบ้าหรือเปล่ากลับไป
คือข้าง
เฮ้ยอยู่บ้านเบื่ออยู่บ้านเบื่อแม่พูดไปเลย
ข้างนอกผมเบื่อ เออเบื่อเมียด้วยครับ
เบื่อเมีย
หนีหนี้ด้วยหนีหนี้
ทำไมวะ เมียมึงทำไมวะ
โอ้โห
เร็ว
อยู่เล่นยาทุกวันเลยเบื่อ
เบื่อใช่ไหม
อืม
มึงอยากจะเข้าคุก
ครับ
เข้าไม่ได้ เพราะคนที่จะเข้าคุกไปได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่มีโทษ
นี่คดี
มีคดี
เฮ้ย มันไม่ให้เราเข้า มันบอกว่าคนที่เข้าคุกได้จะต้องมีคดี
ก็จับซะเลยสิ
ฮะ
มีคดีไปเลย
จริงป่ะ
อืม
อ๋อ ถ้ามีมีความผิดถึงจะเข้าคุกได้
มีความผิด มีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าหากเป็นความผิด มึงก็ต้องถูกจับเข้าคุก
อย่างนั้นตกลงพี่ พูดได้ยัง
อะไรมึงเนี่ย โอ้โหต่อยตากูซะมึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เอาพูดได้ยัง
อยู่ดีมาต่อยเจ้าพนักงานได้ไงเนี่ยฮะ
อ่ะก็นี่ไงมีความผิดแล้วเลยเข้าคุกแล้ว
เดี๋ยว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  กูรู้นะมึงหมายความว่ายังไงเนี่ย ที่มึงต่อยตากูเนี่ย มึงอยากจะเข้าไปในคุกใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้
ใจเย็นซะด้วย
เพราะว่ามึงเจตนา
ก็ผมทำผิดแล้วไง
กูรู้มึงอยากจะเข้าคุก เรื่องแค่นี้มันเรื่องเล็กน้อยมึงเข้าคุกไม่ได้
ไปไปไป กลับบ้านไปแล้วพวกมึงอะ
แล้วทำไมไม่เข้าคุกได้อะ
มึงกลับไปกลับไปเรื่องมันเล็กน้อย
กลับบ้านไปเลยพวกมึงอะเสียเวลา
ไม่ใช่ ถ้ามึงอยากจะเข้าคุกได้
ผมต่อยแล้วไม่มีความผิด
เรื่องต่อยตีมันเรื่องเล็กน้อย
ผมทำไง
ถ้าหากอยากจะติดคุกเนี่ย มันต้องทะเลาะวิวาทเลือดตกยางออก
เลือดตกยางออก
เลือดตกยางออกยังเข้าคุกได้
เออ นี่มันบ้าวะ
อ๋อ
ไปกลับบ้านไปพวกมึง
อย่างนี้ก็เอาแล้ว
โอ้ยเลือดโอ้ยไอ้เหี้ยเข้าไปเลย โอ้ยเลือด
ไอ้เข้าง่ายเว้ย
เข้าไปเข้าไป
แหมรู้เข้าง่ายอย่างนี้เข้าไปตั้งนานแล้ว
เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้
เข้ามาได้ไงเนี่ย
ดีใจไหมเนี่ยกูมาหามึงเนี่ย
เดี๋ยวต้องโทษคดีอะไรเนี่ย
เดี๋ยว มึงเข้าไปได้ไงกูยังไม่ได้เปิดคุกเลย
เอา
หาย
ชิบหายเนี่ย
มึงนี่ลิเกมักง่ายนะเนี่ย
คุกยังไม่เปิด
ดันคุก
ไอ้นั่นก็คุย
ขนาดนพรัตน์เขายังเอาเปิดคุกออกไปรับรางวัลเลย
ดันคุกตุงเข้าไปได้ไงกู
น้องเปิดคุกให้พวกมันสองตัวเข้าไปดิ
อ่าเปิดเปิดคุกก่อนเอาเอามาเข้ามาเข้าแถวนี้
ไปไปไปเดี๋ยวไอ้ไอ้เนี่ยมึงเชื่อกูเดี๋ยวมันต้องเล่นคาราบาวเชื่อกู
เร็ว
กูไม่พวกมึงอ่ะหน้าอ่อนๆเข้าไประวังโดนต่อยนะเว้ย
แอะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ไม่มีอะไร
ปิดประตูด้วยนะ
ไป
ปิดตัวปิดตัว
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้พวกนี้มันบ้าหรือดีวะเนี่ย
อยู่เฉยพวกมึงอ่ะ
ฮะ
อยู่ดีมาขอเข้าคุก
พวกมึงใจร้ายมาก กูแพ้ทัพแทนที่จะช่วยเหลือกู กระโดดหนีหางจุกตูดเลย
ไอ้ก็
มันเข้ามาด้วยเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
นี่ไง ถ้ากูไม่หนีมึงไป
ถามอีก
กูจะได้มาช่วยมึงไหม
อ๋อนี่มาช่วยกูเหรอ
เออ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้กูน่ะติดคุกอยู่
กูต้องคนจะไป ใช่เลย
แล้วมึงเข้ามาอยู่ในคุกข้างนอกเขาไขกุญแจแล้วเนี่ย เขาใส่กุญแจแล้วเนี่ยแล้วมึงจะช่วยกูยังไง
อ้าว เฮ้ยจะช่วยมันยังไงเนี่ย
อ้าวอ่ะเอางี้ เอาหัวเอาหัว
เฮ้ย
ได้ยินนะ
ได้ยินหาเลยมึงยังไม่ได้กูฟัง
ผมไม่แพ้แล้ว
เอาไง
หลอกล่อมัน
ฮะ
นี่บอกว่ากูกูเป็นผู้กำกับไปบอกมันเลยว่าอยากเล่นหนังก็ถามแค่นั้น
เออผู้คุมครับ
เฮ้ย
ผู้คุมครับ
อะไร มึงคิดจะหนีใช่ไหมกูบอกไว้แล้วคุกนี้อยู่กลางเกาะ โบกปูนหนาห้าสิบเมตร ยังไงมึงก็หนีไม่ได้
อะไรนะเดี๋ยว ดูหนังมากไปพวกมึงอ่ะ
ทำไมลิเกเป็นเรื่องสมมติไง
อืม
เออผู้คุมครับ
ว่ายังไง
คือผมอยากจะบอกผู้คุมว่า ตอนนี้ผมอยากจะออกจากคุกแล้วครับ
มึงจะบ้าเหรอนี่คุกนะไม่ใช่โรงแรม มึงจะขอเข้า มึงจะขอออกง่ายๆเนี่ย ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ก็เบื่อแล้วไม่อยากจะอยู่แล้ว อยากจะออกแล้ว
มึงฟันหน้ากูแหกเนี่ยมึงติดคุกเลยสามสิบปี
เออผู้คุมครับ ถ้าเกิดผมสองคนไม่ได้ออกไป เศรษฐกิจทั้งประเทศจะต้องชะงัก
บอก บอกเขาเลยว่า
อัมพาตจริง
แน่
เพราะว่าผู้กำกับภาพยนตร์อยู่ในคุกนี่
พรุ่งนี้หนังผมจะเข้าแล้ว
ใครวะ
นี่ไง
เฮ้ยที่พุ่งกับร้อยกว่าล้าน
จริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ
นี่พจน์อานนท์
ไอเฮียไอเฮีย
หน้าตาไม่น่าเป็นผู้กำกับนะ
แต่ดูถูก
มึงใครเนี่ยฮะมึงชื่ออะไรเนี่ย
ผมพจน์อานนท์ไง
พจน์อานนท์
พจน์อานนท์
เออ
เรื่องอะไรวะ
ปิดหีบแล้วหนีบให้แน่นๆ
เฮ้ยเรื่องนี้กูเคยดู
มาก็ไวเลย
เรื่องนี้ดี
กูก็ไม่ได้นึกว่า
น้องน้องมานี่มานี่มานี่
ผม
อะไร
ผมไม่เคยดู
พี่เคยดู
ไอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวมึงเคยดูได้ไงกูเพิ่งทำนะ
ฮะ
ยังไม่ได้ฉายเลย
หนังยังไม่ได้สร้างเลย
เอายังไม่ข้างเหรอ
ที่ไปเพ้อไปเรื่อยมึง
ที่กูไปดูใครหนังของใครวะเนี่ยน้อง
คือผู้กำกับ
เออ
อะไร
รู้ไหม
อะไร
ศึกษาแล้ว
ไอ้สองคนนั้นน่ะ มันบอกว่ามันเป็นผู้กำกับ แล้วเผอิญว่าถ้าหากมันไม่ได้ออกไปกำกับหนังนะ บ้านเมืองของเราเนี่ยต้องไม่มีรายได้แน่
เรื่องจริงเหรอ
เออ
เรื่องจริง
ไอ้ที่ไป
จริง
พูดเป็นบ้องบอง
อันมึงกับกูก็มีโอกาสแล้วเนี่ย
ยังไงวะ
เดี๋ยวมึงกับกูได้ go inter เลยเป็นฮอลลีวูดเลย คุยกับมันให้รู้เรื่อง ของมันเล่นหนังนะ
เฮ้ย มานี่เลยมานี่มานี่
จริงๆครับผู้กำกับ
ไอ้นั่นผู้กำกับจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
กูจะปล่อยไปก็ได้แต่มีข้อแม้
เอาแม้อะไร
น้องกูอยากเป็นพระเอกหนัง
เออ
ตอนนี้กำลังต้องการหาดาราที่เป็นพระเอกและก็นางเอกครับ
เออ จริงปะเนี่ย
ครับผม
น้องกูอยากเป็นนักแสดง
ได้เลย
กูไปได้ปะ
ยังไงปรึกษากับ
ถ้าน้องกูไม่เป็นนักแสดงมึงได้ออกไป
ไปไปไป
ปรึกษากับเฮียผมเลย
เออปึกอะเฮ้ย
พี่พศพี่พศ
ใครอยากเป็นนักแสดง
ผมครับ
น้องกู
มาเนี่ยไหนดูเบ้าหน้าหน่อยวันนี้พี่ขาดเก่ง
เอานะ
โอเคใช้ได้
จริงป่ะ
เอาไปพระเอก
อุ้ย
เดี๋ยวซ้อมเลยงั้นซ้อมเลยทีเดียว
ซ้อมแล้วได้ถ่ายเลยไหมเนี่ย
เอา เอาง่ายๆเลยหนังเนี่ย มันมีผึ้งตัวผู้กับผึ้งตัวเมียผึ้งผึ้งเป็นทำเป็นหนังการ์ตูนฮอลลีวูดอ่ะ
อ๋อแอนิเมชันแอนิเมชัน
อ่า
เออเออ
ผึ้งตัวผู้กับผึ้งตัวเมียผึ้งตัวเมียเนี่ยจะลอยอยู่ที่รังกลางป่าส่วนผึ้งตัวผู้เนี่ยต้องบินออกไปหาน้ำหวาน
เออ แล้วกูเป็นตัวผู้ตัวเมีย
เออเป็นเอ่อตัวเมียดีกว่า
ตัวเมีย
แล้วพูดง่ายๆเลยตัวเมียผัวขาผัวขาขอน้ำหวานกินหน่อย
ผัวข้าผัวขาขอน้ำหวานกินหน่อยแค่เนี้ย
อ่า แต่ก่อนอื่นเลยต้องทำซาวเปิดก่อน
สาว
ซาวเปิดเรื่อง
ในคุกมึงมีซาวด้วยเหรอวะ
ช่วยช่วยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
สาวอะ
ดูไปดูปั๊บ
เป็นไงเป็นไง
อ่า
เออ
มึงเล่นอะไรไม่นัดกูเลยวะเนี่ย
งั้นทำไมเล่นให้เละไปเลย
เล่นซาวยังไงวะเร็วๆ
เล่นให้โลงปีหน้าเขาจะได้ไม่ต้องหา เราไม่ว่าง
ไอ้พอยัง
ไปดูไปดูปึ๊บ
อุ๊
ไปดูไปไปดูเด้อ
เดี๋ยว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 ชิบหาย
เดี๋ยวก่อน
ไอ้นี่มันคาราโอเกะไม่ใช่เหรอวะ งาน
สาวจะเถียงสิ
ฮะ
ไอ้เหี้ยมึงทำให้กูเคยฟังคาราโอเกะเนี่ย
เงียบนะ
ทุกวันนี้ได้ในกระเป๋า
หุยหุยหุย
เวลาเวลาหูหันไปทางนู้น
นึกอะอะไรงออื้อหือเอางี้เขาเรื่องเลย
อ่ะเอ๊ะ
เอาเร็ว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 
พึ่งพึ่งตัวผู้
เองได้เป็นดาราแล้วเนาะ
พึ่งตัวผู้หน้ากลางป่าข้างข้าวกินกล้วยจัน
น้องใจอ่ะ พึ่งเป็นพึ่งเนาะ
ข้างข้าวกินกล้วย ยืน
ดูนะ
บินด้วย
เฮ้ยน้องกูได้เป็นดาราแน่นะ
หน้ากลางป่าหิมพานต์พึ่งตัวผู้และพึ่งตัวเมียด้วยความรัก
โอ้โห
อะไรเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลา พึ่งตัวผู้บินออกไปหาน้ำหวาน พึ่งตัวเมีย
แล้วยังไงอ่ะ
มีหน้าที่เฝ้าอยู่ที่หลัง เดี๋ยวคอยพูด
เฮ้ยพึ่งตัวเมีย น้องกูมันเล่นสมโอ้ยเหมือนอึ้งเลยเว้ย
ฝากไปด้วยครับหนังเรื่องของเรา และแล้วพึ่งตัวผู้เขาก็บินกลับมา แล้วพึ่งตัวเมียก็เอ่ยขึ้นว่า
ผัวข้าผัวขา ขอน้ำหวานกินหน่อยค่ะ
สุดยอดครับจบครับ
โอ้โหสุดยอด.